คุณยังจำเพื่อนสนิทคนเดิมที่เคยมาเสนอขายร้านกาแฟให้คุณในคลิปที่แล้วได้ไหมคะ วันนี้เขากลับมาหาคุณอีกครั้งค่ะ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้พกร้านกาแฟธรรมดาธรรมดามาเสนอขาย เขาเดินเข้ามาด้วยท่าทางที่มั่นใจกว่าเดิม พร้อมกับแฟ้มเอกสารหนาปึก แล้วบอกคุณว่า ฉันมีโปรเจกต์ใหม่มาเสนอ นี่คือร้าน E หรือร้าน Startup Cafe ราคาขาย 1 ล้านบาทเท่าเดิม แต่รับรองว่าเห็นตัวเลขแล้วต้องตกใจ คุณเปิดแฟ้มดูหน้าแรกแล้วก็ต้องตาโตจริง ๆ ค่ะ เพราะร้าน E นี้มียอดขายถล่มทลายถึงปีละ 10 ล้านบาท ลูกค้าต่อคิวล้นออกไปนอกร้านตั้งแต่เช้ายันค่ำขายดีจนเครื่องชงกาแฟแทบไหม้ แต่พอคุณเปิดไปดูหน้าสุดท้าย บรรทัดกำไรสุทธิ คุณแทบจะเขวี้ยงแฟ้มทิ้ง เพราะตัวเลขมันเขียนว่าขาดทุนสุทธิ 2 ล้านบาท คุณรีบเงยหน้าขึ้นมามองเพื่อน แล้วถามว่าเธอจะบ้าหรือเปล่า ร้านขายดีขนาดนี้ทำไมถึงขาดทุนยับเยินขนาดนี้ ใครจะไปกล้าซื้อ เพื่อนคุณยิ้มมุมปากแล้วตอบกลับมานิ่ง ๆ ว่า ดูให้ดีๆ สิ เราไม่ได้ขาดทุนเพราะขายไม่ดี แต่เราขาดทุนเพราะเราจงใจขาดทุนต่างหาก ยินดีต้อนรับสู่ช่องแกะงบอเมริกา วันนี้เราจะพาคุณก้าวข้ามขีดจำกัดของค่า P/E Ratio เข้าสู่โลกของการลงทุนอีกใบ ที่ซึ่งคำว่ากำไรไม่ใช่พระเจ้าอีกต่อไป แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ การยึดครองโลก วันนี้เราจะมาไขปริศนากันว่าทำไมนักลงทุนระดับโลก ถึงกล้าทุ่มเงินซื้อบริษัทที่ขาดทุนมหาศาลอย่าง Amazon ในยุคแรก หรือ ช้อปปี้ ในยุคเริ่มต้น และพวกเขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์วัดมูลค่า ในวันที่เครื่องมือเดิมๆอย่าง P/E Ratio ใช้การไม่ได้ กลับมาที่ร้าน E กันต่อนะคะ เพื่อให้คุณเข้าใจว่าทำไมการขาดทุนถึงกลายเป็นเรื่องดีได้ เราต้องไปดูไส้ในของธุรกิจ หรือที่เรียกว่า Unit Economics กันก่อนค่ะ ถ้าเราดูที่ต้นทุนต่อแก้ว ร้าน E นี้สุขภาพดีมากค่ะ กาแฟแก้วละ 50 บาท ต้นทุนเมล็ดและนมแค่ 20 บาท แปลว่าทุกแก้วที่ขายได้ ร้านมีกำไรขั้นต้นทันที 30 บาท ยิ่งขายเยอะก็ควรจะยิ่งรวยใช่ไหมคะ แต่สาเหตุที่บรรทัดสุดท้ายมันแดงเถือก จนขาดทุน 2 ล้านบาท เป็นเพราะเพื่อนคุณทุ่มเงินมหาศาลไปกับค่าการตลาดหรือ SG&A ค่ะ เขาจ้างพริตตี้ชื่อดังมายืนเรียกลูกค้าหน้าร้าน ยิง ad โฆษณาเจาะกลุ่มเป้าหมายทั่วเมือง และที่โหดที่สุดคือ เขาแจกคูปองซื้อ 1 แถม 1 ให้ทุกคนที่เดินผ่าน เพื่อดึงลูกค้าจากร้าน A ร้าน B และร้าน C ให้ย้ายมาลองกินร้านเขาให้หมด นี่คือกุญแจสำคัญค่ะ เพื่อนคุณไม่ได้ทำธุรกิจแย่ๆ ที่ยิ่งขายยิ่งเจ๊ง แต่เขากำลังใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Cash Burn หรือการเผาเงิน เพื่อซื้อพฤติกรรมผู้บริโภค เขายอมขาดทุนวันนี้เพื่อสร้างฐานลูกค้าที่เสพติดกาแฟร้านเขา และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขายึดครองตลาดได้เบ็ดเสร็จ วันนั้นเขาแค่หยุดจ้างพริตตี้ หรือเลิกแจกคูปอง ยอดขาย 10 ล้านบาทนั้นอาจจะตกลงมาเหลือสัก 8 ล้านบาท แต่รายจ่ายค่าการตลาดจะหายวับไปทันที และเปลี่ยนตัวเลขขาดทุน 2 ล้าน ให้กลายเป็นกำไร 3 ล้านบาทได้ในชั่วข้ามคืน เห็นภาพไหมคะ นี่คือสิ่งที่นักลงทุนหุ้นเทคโนโลยี หรือหุ้น Growth Stock มองหา พวกเขาไม่ได้มองหากำไรวันนี้ แต่พวกเขามองหาศักยภาพในการทำกำไรในอนาคต ทีนี้ปัญหาคือ ในเมื่อร้าน E มันไม่มีกำไร เราเลยเอาราคา 1 ล้านมาหารด้วยกำไรติดลบไม่ได้ ค่า PE ratio เลยกลายเป็นเครื่องมือที่เป็นอัมพาตใช้การไม่ได้ทันที แล้วเราจะใช้อะไรวัดล่ะคะ ว่าราคา 1 ล้านบาทนี้ถูกหรือแพง พระเอกของเราในวันนี้จึงปรากฏขึ้นค่ะ มันคือเครื่องมือที่ชื่อว่า P/S Ratio หรือ Price to Sales Ratio แปลเป็นไทยง่ายๆ คือ ราคาหุ้นหารด้วยยอดขายค่ะ ในเมื่อบรรทัดกำไรมันยังไม่มา หรือยังเชื่อถือไม่ได้ เราก็ขยับขึ้นไปดูบรรทัดบนสุดคือยอดขายแทน ลองคำนวณดูนะคะ ร้าน E ราคา 1 ล้านบาท มียอดขายปีละ 10 ล้านบาท เอา 1 ล้านตั้ง หารด้วย 10 ล้าน ค่า P/S Ratio จะเท่ากับ 0.1 เท่า ตัวเลข 0.1 นี้บอกอะไรเรา มันบอกว่าคุณจ่ายเงินแค่ 10 สตางค์เพื่อซื้อยอดขาย 1 บาทของร้านนี้ ฟังดูถูกเหมือนได้เปล่าเลยใช่ไหมคะ นักลงทุนที่ใช้ค่า P/S Ratio พวกเขาไม่ได้ซื้อกำไร แต่พวกเขากำลังซื้อส่วนแบ่งการตลาดหรือ Market Share ค่ะ ยิ่งค่า PS ต่ำ แปลว่าเราซื้อยอดขายได้ในราคาถูก และถ้าเราเชื่อมั่นว่าผู้บริหารจะสามารถเปลี่ยนยอดขายนั้นให้เป็นกำไรได้ในอนาคต หุ้นตัวนั้นก็คือเพชรในตม ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดสำหรับคนไทยคือกรณีของ ช้อปปี้ หรือหุ้น Sea Group ค่ะ คุณจำช่วง 4-5 ปีก่อนได้ไหมคะ ช่วงนั้น ช้อปปี้แจกโค้ดส่งฟรีแบบบ้าคลั่ง แจกวันละ 10 ใบ แจกจนเรางงว่าบริษัทเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่าส่งให้เรา ช่วงนั้นงบการเงินของ ช้อปปี้ขาดทุนยับเยินทุกไตรมาสค่ะ ถ้าใครดูแต่ค่า PE ratio คงต้องส่ายหัวแล้วบอกว่าบริษัทนี้เจ๊งแน่ ๆ แต่เชื่อไหมคะว่าในช่วงเวลาที่ขาดทุนหนักที่สุดนั้น ราคาหุ้น Sea Group กลับพุ่งทะยานจาก 10 ดอลลาร์ ไปแตะจุดสูงสุดที่ 350 ดอลลาร์ หรือโตขึ้น 35 เท่า ทำไมนักลงทุนถึงไล่ซื้อกันขนาดนั้น เพราะเขาดูค่า P/S Ratio และการเติบโตของยอดขายหรือ GMV ค่ะ เขาเห็นว่า ช้อปปี้ กำลังเผาเงินเพื่อฆ่าคู่แข่ง และดึงให้คนไทยทั้งประเทศเปลี่ยนพฤติกรรมมาซื้อของออนไลน์ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงคะ พอมาถึงวันนี้คุณยังหาโค้ดส่งฟรีง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนได้ไหมคะ แทบไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ค่าส่งก็เริ่มแพงขึ้น ค่าธรรมเนียมร้านค้าก็เก็บโหดขึ้น นี่แหละค่ะ คือวันที่ช้อปปี้เลิกเผาเงิน และเริ่มเก็บเกี่ยวผลกำไรจากพวกเราทุกคนที่เสพติดแอปเขาไปแล้ว และงบการเงินของเขาก็เริ่มพลิกกลับมามีกำไรได้จริง ๆ ตามที่นักลงทุนคาดหวัง อีกหนึ่งตำนานที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คือเจ้าพ่ออีคอมเมิร์ซโลกอย่าง Amazon ค่ะ รู้ไหมคะว่าเจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้ง Amazon จงใจทำให้บริษัทตัวเองไม่มีกำไรมาตลอดเกือบ 20 ปี เขาบอกนักลงทุนเสมอว่า ผมจะไม่โชว์กำไรให้พวกคุณเห็น เพราะถ้ามีกำไรผมต้องเสียภาษีให้รัฐบาล สู้ผมเอาเงินกำไรนั้นไปลงทุนสร้างโกดังเพิ่ม ไปสร้างระบบ Cloud AWS เพิ่ม เพื่อยึดครองโลกดีกว่า ในช่วงปี 2012 ถึง 2014 Amazon แทบไม่มีกำไรเลยค่ะ ค่า PE สูงเป็นพันเท่า หรือบางปีหาค่าไม่ได้ แต่ราคาหุ้นกลับพุ่งเอาพุ่งเอา เพราะนักลงทุนมองที่ยอดขาย และกระแสเงินสดที่เติบโตปีละ 20-30%นี่คือพลังของ P/S Ratio ค่ะ มันช่วยให้เรามองข้ามช็อตไปเห็นอนาคตที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลขขาดทุน แต่ขอดอกจันตัวโตๆไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าการใช้ P/S Ratio มีข้อควรระวังที่อันตรายถึงชีวิตอยู่ 2 ข้อค่ะ ข้อแรก คุณต้องเช็คให้ชัวร์ว่าที่ร้าน E ขาดทุน เป็นเพราะค่าการตลาด หรือการลงทุนขยายกิจการจริง ๆ ไม่ใช่ขาดทุนเพราะขายของเข้าเนื้อ ถ้าเพื่อนคุณขายกาแฟแก้วละ 50 บาท แต่ต้นทุนเมล็ดกาแฟปาเข้าไป 60 บาทแบบนี้ เรียกว่ายิ่งขายยิ่งเจ๊งค่ะ ต่อให้เลิกจ้างพริตตี้ เลิกยิง ad ก็ยังขาดทุนอยู่ ธุรกิจแบบนี้ PS ต่ำแค่ไหนก็ห้ามซื้อเด็ดขาด เพราะมันคือธุรกิจที่โมเดลพังตั้งแต่แรก ข้อที่ 2 P/S Ratio มีวันหมดอายุค่ะ เครื่องมือนี้ใช้ได้ดีเฉพาะช่วงที่บริษัทกำลังเป็นวัยรุ่น ที่เน้นการเติบโตหรือ growth stage เท่านั้น แต่เมื่อไหร่ที่บริษัทเริ่มโตเต็มที่เป็นผู้ใหญ่หรือ mature stage ยอดขายเริ่มนิ่ง ไม่โตหวือหวาเหมือนก่อน เมื่อนั้นนักลงทุนจะเลิกดู P/S Ratio แล้วกลับมาทวงถามหากำไร หรือ P/E Ratio ทันที ถ้าถึงวันนั้นแล้ว บริษัทยังทำกำไรไม่ได้ ราคาหุ้นจะร่วงแบบไม่มีชิ้นดี เหมือนคนตกลงมาจากยอดเอเวอเรสต์เลยค่ะ ดังนั้นถ้าคุณจะซื้อหุ้นด้วย P/S Ratio คุณต้องคอยจับตาดูสัญญาณการพลิกกำไรให้ดี ต้องเห็นแนวโน้มว่าการขาดทุนเริ่มลดลงเรื่อยๆ และยอดขายยังโตไม่หยุด สรุปนะคะ ทฤษฎีร้านกาแฟภาค 2 สอนให้เรารู้ว่าการขาดทุนไม่ได้แปลว่าแย่เสมอไป ถ้าการขาดทุนนั้นคือการลงทุนเพื่อซื้ออนาคต P/S Ratio คือแว่นขยายวิเศษที่ช่วยให้เรามองเห็นมูลค่าของสตาร์ทอัพและหุ้นเติบโตสูงที่เครื่องมือเดิมๆมองไม่เห็น แต่จงจำไว้เสมอนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วปลายทางของทุกธุรกิจคือกำไร P/S Ratio เป็นแค่สะพานที่พาเราข้ามแม่น้ำแห่งการขาดทุนไปสู่อีกฝั่ง ถ้าข้ามไปแล้วไม่เจอกำไร สะพานนั้นก็จะพังลงมา หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเปิดโลกการลงทุนของคุณให้กว้างขึ้นกว่าเดิม และไม่พลาดโอกาสในหุ้นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกนะคะ แล้วคุณล่ะคะ ถ้าเจอร้าน E ที่ขาดทุนแต่มียอดขายถล่มทลาย คุณจะกล้าเสี่ยงซื้อไหม หรือจะขอกลับไปสบร้าน A ที่กำไรแน่นอนดีกว่า คอมเมนต์บอกสไตล์การลงทุนของคุณกันหน่อยนะคะ และถ้าชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องแกะงบอเมริกาไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ